มา เดี๋ยว นี่แปะ มา เออลูกแป๊บนึงครับแป๊บนึง มาตั้ง พี่บิงเก่งมากเลยช่วยแม่ทำงาน เร็วด้วย ขอบคุณค่ะ โหแม่แปะไม่ทันหนูเลยอะ เร็วมากเลย โอ้โห สุดยอด อุ้ยพี่บิงแป๊บนึง พี่บิง แปะเสร็จหมดแล้วชั้นหนึ่งแป๊บนึงนะ เอามาให้แม่อะ พี่บิงใจเย็นแม่แปะไม่ทัน ไม่ no ได้ยัง อุ้ยดูน้องเล่นดิ น้องเก่งเหรอ โอ้โหพี่บิงช่วยแม่ได้สุดยอดเลยอะ100กระปุกอะ โอ้โห คนเก่งอะ หมดยัง เอาแผ่นใหม่ไหม โอ้อันนั้นหมดยัง ถ้าหมดแล้วมา ออกมา มา แกะมา เก่งมากลูก
อะไรอะ แกะไปไหน
เอาแกะมาเร็ว
ไม่
no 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 บอกน้องไม่เอาไม่ดูดนิ้ว ไม่อมมือลูก มานี่นี่นี่ นี่นะคะ แปะเองเลย โอ้โห อันนี้พี่บิงแปะเองเลยนะคะ โอ้ยนี่มันกลับหัว ใจเย็นลูกใจเย็น